เดี๋ยววันนี้นะคะจะมาสอนวิธีการส่งงานใน Classroom แล้วก็การเข้าห้องเอ่อก็คือเข้า Classroom นั่นแหละ อันดับแรกนะคะทุกคนจะต้องโหลดแอปมานะคะ ก็คือถ้าใครใช้ iOS ก็ต้องเข้าไปที่เอ่อ App Store แล้วก็พิมพ์ว่า Google Classroom จะเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้ แล้วก็ถ้าใครใช้ Android เนี่ยก็เข้าไปที่เอ่อ Play Store นะคะ แล้วก็เลือกเหมือนกันว่าเป็น Google Classroom ก็หน้าตามันก็จะแตกต่างกันนิดหน่อย แต่ว่ามันก็คงจะแตกต่างกันไม่เยอะ หลังจากที่โหลดมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย Classroom ของเรานะคะจะว่างเปล่า ก็มาดูสำหรับคนที่มีห้องเรียนไว้อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลย แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีโทรศัพท์มี iPad อะไรอยู่ในมือก็ลองทำตามคลิปนี้ไปนะคะ เห็นไหมคะว่าพอเรากดเข้ามาใน Classroom เนี่ย ก็จะมีห้องต่างๆอยู่แล้วที่เราเข้าร่วมไว้นะคะ เดี๋ยวครูจะลองเข้าเทสให้ดูหนึ่งห้องหนึ่งชั้นเรียนนะคะ ในมุมมองของนักเรียนนะคะ ไม่ใช่มุมมองของเจ้าของห้องหรือคุณครู พอกดเข้าไปเนี่ยนะคะอ่าเดี๋ยวให้ดูก่อน เราเลือกชั้นเรียนนะคะ หน้าแรกของ Classroom พอเข้ามาแล้ว มันจะรวมทุกวิชาเลยที่เราเป็นสมาชิกของห้องเรียนนั้นๆนะคะอ่าพวกการโหลดต่างๆเนี่ยมันจะช้าจะไวเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอุปกรณ์แล้วก็อินเทอร์เน็ตของแต่ละคนนะคะ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวโปรแกรมแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นถ้าใครรู้สึกว่าหงุดหงิดว่ามันแบบโหลดช้าหรืออะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวข้องกับอินเทอร์เน็ตหรือว่าอุปกรณ์ที่ตัวเองใช้งานนะคะ อย่างเช่นถ้าเกิดใน Android เนี่ย Android ก็จะโหลดช้ากว่าใน iOS นะคะอ่าเดี๋ยวครูจะลองเลือกให้หนึ่งวิชาที่ครูเข้าไปเป็นนักเรียนนะคะ เนี่ยหน้านี้พอสมมุติถ้าครูต้องการเราเป็นนักเรียนนะคะ เราต้องการจะดูว่าวันนี้งานเรามีอะไรบ้าง มีอยู่สองวิธีคือกดเข้าไปที่มุมซ้ายนะคะ ที่เป็นรูปสามขีดด้านบน แล้วก็เลือกมันจะมีคำว่าสิ่งที่ต้องทำนะคะ ตรงนี้ แต่ว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะเป็นคำว่า to do นะคะ ก็คือสิ่งที่ต้องทำ พอเรากดเข้าไปปุ๊บหนึ่งครั้ง มันจะเป็นลิสต์รายการรวมว่าอ่ามันจะเรียงให้เลยทุกวิชาว่ารายการไหนเนี่ยเราจะต้องทำก่อน จะเรียงตามกำหนดการนะคะว่าอ่าสัปอย่างเช่นสัปดาห์นี้เนี่ยเห็นไหมคะ จะต้องมีงานวิชานี้ที่เราจะต้องส่ง มันจะเอางานที่เราจะต้องส่งก่อนเนี่ยขึ้นก่อน ซึ่งตรงนี้มันดีมากๆตรงที่ว่าทุกคนจะสามารถจัดการตัวเองได้ว่าจะต้องทำงานไหนก่อนหลังนะคะ พอหลังจากนั้นเนี่ย อ่า อีกวิธีหนึ่งก็คือกดไปที่ตรงนี้ ชั้นเรียนนะคะ พอกดชั้นเรียนเสร็จเลือกเลยว่าจะเข้าห้องไหนบ้าง สมมุติว่า อ่า เราจะดูการบ้านวิชาคณิตศาสตร์ อ่ะ อันนี้ของอีกห้องหนึ่งนะคะ ที่ครูเข้าไปเป็นนักเรียน ในมุมมองมุมมองของนักเรียนเนี่ย หน้าแรกก็จะเป็นหน้ารวมที่คุณครูเขาจะโพสต์อะไรเราก็จะเห็น แต่ถ้านักเรียนจะดู เอ่อ งานให้กดคำว่างานของชั้นเรียนนะคะ ตรงงานของชั้นเรียนเนี่ยจะรวมงานทุกอย่างทุกวันทุกวิชาตามที่คุณครูท่านนั้นๆเขาพิมพ์ไว้นะคะ ตรงผู้คนไม่ต้องตกใจถ้าไม่เห็นตัวเอง เพราะว่าตรงผู้คนเนี่ยเราจะเห็นทุกคนยกเว้นตัวเองนะคะ ก็จะเห็นครูแล้วก็เพื่อนร่วมชั้นนะคะ อ่ะ เราก็กดไปที่งานของชั้นเรียนนะคะ สมมติครูเลือกงานวันนี้คือวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม ก็กดเข้าไป คราวนี้ด้านล่างสุด มันจะเป็นคำว่างานของคุณนะคะ งานของคุณ ซึ่งไอ้ตรงงานของคุณเนี่ย ตรงนี้เนี่ยมันจะอยู่ส่วนใหญ่มันจะอยู่ด้านล่าง คราวนี้บางคนเนี่ยอาจจะใช้ใน iOS Android ปุ่มต่างๆ หรือว่าเปิดในคอมพิวเตอร์นะคะ ปุ่มต่างๆ มันอาจจะซ่อนอยู่แล้วมันอาจจะวางอยู่ที่ไม่ถูกจุด อันนี้ครูพูดในกรณีที่มันอยู่ใน iPad หรือในโทรศัพท์ก่อนนะคะ ก็คือพอเปิดเข้ามาแล้วปุ๊บ มันจะอยู่ด้านล่างสุดเลย จะเขียนไว้เลยว่างานของคุณเลื่อนขึ้น พอเลื่อนขึ้นเสร็จอ่ะ พอเลื่อนขึ้นเสร็จนะคะ มันจะมีปุ่มเห็นไหมคะว่าให้เราเพิ่มไฟล์ได้ อ่า เช่นเดียวกันถ้าทำในคอมพิวเตอร์นะคะ ก็ต้องหาคำว่างานของคุณให้เจอ ตรงเนี้ย ตรงส่วนนี้เป็นส่วนคำสั่งงาน และตรงนี้คือส่วนที่เราจะแนบไฟล์งาน อ่า รูดขึ้นมากดเพิ่มไฟล์แนบนะคะ ตรงส่วนนี้จะอธิบายให้ฟังว่าคำว่า Drive เนี่ย คือกรณีที่งานเราฝากไว้ที่ เอ่อ อีเมล ฝากไว้ที่ Drive นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะต้องเป็นเด็กโตนิดนึงถึงเด็กมหาลัยนะคะ ที่เขาจะสามารถทำได้ ลิงก์กรณีที่เราอาจจะเอาคลิปวิดีโอเนี่ยไปโยนใส่ YouTube ไว้ หรือเราฝากงานต่างๆไว้ ลิงก์ต่างๆ แล้วก๊อปลิงก์มาลงตรงนี้นะคะ เพื่อประหยัดเนื้อที่ คุณครูเขาก็จะดูจากในลิงก์ได้เลยนะคะ หรืออ่าเป็นไฟล์นะคะ พวก พี ดี เอฟ พวก Word อะไรพวกนี้ แต่ง่ายที่สุดเลยที่เราใช้กันมากที่สุดเลยคือตรงนี้ ใช้กล้องถ่ายรูปค่ะ พอเรากดใช้กล้องถ่ายรูปปุ๊บเนี่ย พอกดถ่ายใช่ไหมใช่ไหมคะ สมมติกดถ่ายปุ๊บ อ่ะ พอกดถ่ายแล้วกดใช้รูปภาพนะคะ มันก็จะแนบไปโดยอัตโนมัติ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องใช้พื้นที่ของโทรศัพท์นะคะ ก็คือถ่ายปุ๊บแล้วมันก็เข้าไปได้เลย รอมันโหลดนิดนึงเนี่ย มันก็จะทำการดาวน์โหลดอยู่ คราวนี้เวลาที่มันรอโหลดเนี่ย ช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับโทรศัพท์เราและ แล้วก็อินเทอร์เน็ตเรานะคะ พอมัน อ่า แป๊บหนึ่ง นี่ เห็นไหมคะ มันก็จะขึ้นเป็นไฟล์ให้เลยว่าเราส่งงานเรียบร้อยแล้ว อันนี้ที่ครูใช้หน้าจอนี้เป็นของ iOS นะคะ ก็พอ พอเราเก็บตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเราไม่เอาตรงนี้ อ่ะ งานเราสมมติเราอัปโหลดขึ้นไปผิด กดกากบาทออกค่ะ กดกากบาทออกไปแล้วเพิ่มใหม่ กดเลือกรูปภาพ สามารถเลือกได้ทั้ง อ่า วิดีโอ แล้วก็ วิดีโอ แล้วก็รูปภาพนะคะ อ่ะ ครูครูกดส่งงานไปเป็นรูปภาพนะคะ พอ พอเรากดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ทุกๆอย่าง ตรงนี้กดคำว่าส่งนะคะ และตรงความเห็นส่วนตัวเนี่ย จะพิมพ์หรือไม่พิมพ์ก็ได้ บางคนอาจจะพิมพ์ว่า ส่งงานนะคะ อ่า พิมพ์ว่าส่งงานนะคะ ส่งเสร็จแล้วนะคะ เพื่อให้ครูรับทราบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่า ครูก็กดส่ง อันนี้ครูพิมพ์บอกว่าครูทดลอง กดส่งไปนะคะ แค่นี้ค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ถ้ามันขึ้นว่ายกเลิกการส่งหรือว่าภาษาอังกฤษว่า unsubmit แปลว่าเราส่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่ถึงครูเขา เพราะว่า ถ้ามันส่งไม่ได้เมื่อไหร่ มันจะขึ้นเป็นว่า unconnect connecting หรือว่า เอ่อ ไม่ ไม่มีการเชื่อมต่อ ก็คือเหมือนแบบขึ้นว่าอัปโหลดไม่สำเร็จ แปลว่าถ้าขึ้นว่าอัปโหลดไม่สำเร็จ แปลว่าเราส่งไม่ได้ อ่า เราต้อง delete ออกแล้วส่งใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยข้อดีของมันซึ่งแตกต่างจากระบบออฟไลน์ก็คือ ตัวนี้พออัพขึ้นไปปุ๊บคุณกด อ่ะ ส่งเสร็จแล้วเรียบร้อยแน่นอน ถ้าอินเทอร์เน็ตไม่ผิดพลาด อินเทอร์เน็ตไม่ถูกตัด ยังไงคุณครูก็ได้รับงานนะคะ ค่ะ ง่ายไหมคะสำหรับการส่งงานใน Classroom อ่า งานอื่นๆเนี่ย อ่า กลับมาที่หน้าเดิมนะคะ งานไหนที่เราทำส่งไปแล้วเห็นไหมคะ สัญลักษณ์ก็จะขึ้นให้เราเป็นว่า เป็นสีเทา แปลว่าเราส่งเรียบร้อยแล้ว ก็จะเหลือแต่อันที่เป็นสีฟ้าคืออันที่เราต้องทำส่ง ถ้ากดไปตรงที่คำว่าสิ่งที่ต้องทำ ไอ้ตรงที่เราทำไปอะ ที่เราส่งไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ มันจะไปอยู่ตรงคำว่าเสร็จสิ้น อ่า เมื่อทุกคนกดดูคำว่าเสร็จสิ้นก็จะเห็นแล้วว่าส่งเรียบร้อย สิ่งที่ยังเหลือเหลืออยู่ก็จะเหลือแต่งานที่เรายังไม่ไม่ได้ทำนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ง่ายมากๆเลยในการดูงานและส่งงานนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าครูจะ อ่า มาสอนวิธีการ กดลิงก์เข้าห้องนะคะ แล้วก็การเปลี่ยนชื่อ อ่า การเปลี่ยนชื่อใน Classroom ที่ไม่ต้องเกี่ยวข้องกับชื่ออีเมลนะคะ คลิปนี้ก็เดี๋ยวไปลองทำกันก่อนนะคะ เอาจบแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวยาวเกินไปไม่เข้าใจกัน บ๊ายบาย